วันนี้นะครับผมเรามาเที่ยวจังหวัดพิษณุโลกนะครับผม นี่เป็นวัดดังของจังหวัดพิษณุโลก คือวัดหลวงพ่อพุทธชินราชนะครับผม
แล้วทำไมพระ
นี่นะครับผม นี่ประติมากรรม โบราณนี่กรม ศิลปากร มาบูรณะ
แต่ก่อนตรงนี้เป็น
ไหว้ครับผมไหว้ นี่วันนี้พาเด็กชายข้าวปั้นมาเที่ยว วัดนะครับผม โอ้ไมปั้น
ช่องใหม่แล้ว ช่องใหม่แล้วโอ้ไมปั้น
นี่นะครับผม
มีของใช้สมัยโบราณนะลูก โบราณมากเลย
นี่ครับประติมากรรมต่างๆ นี่ครับผมนี่ประวัติ
เป็นโบราณสถานและโบราณวัตถุศิลปะสมัยสุ
นี่นะครับผม นี่คือโบสถ์สมัยก่อนนะครับผม หลายศตวรรษมาแล้ว คนก็มาเที่ยวกันเยอะนี่โอ้ไม้ปั้นนะครับผม
ตั้งชื่อเขาช่องใหม่เหรอ
ใช่ครับผมโอ้ไม้ปั้น วันนี้ได้มาเที่ยวเต็มที่เลยนะครับผม อันนี้คือตำหนัก หลวงพ่อขาวนะครับผม นมัสการครับผมสวัสดีครับนี่ คนก็จะเยอะมากไม่จอมไปไหนครับเนี่ยไม่จอมนั่งก่อนครับผม นั่งนี่นั่งนี่นั่งนี่ นั่งนี่ นั่งครับผมเราจะมาสัมภาษณ์กันฮะ ความรู้สึกได้มาเที่ยวเป็นไงบ้างครับผม ดีใช่ไหมลูก นี่คือทางเดินเข้าวัด พระพุทธชินราชนะครับผม นี่ เดี๋ยวพานั่งครับผมเดี๋ยววันนี้ได้รอบเมืองแน่นอนสนุก นี่นะครับผม อันนี้เป็นพิพิธภัณฑ์แห่งชาติพระพุทธชินราชทางเข้าลงไปด้านหน้านะครับผม เขาไม่ให้เข้าทางด้านข้างนี่ก็ที่จอดรถอีก ที่หนึ่งนะฮะแต่ก็เต็มไวฮะวันนี้ รถเยอะมาก คนมาเที่ยว ผมเคยมาเที่ยวกับญาติพี่น้องกันตอนเด็กๆ ตอนนี้ก็ถือว่าเจริญขึ้นเยอะเลยนะฮะ
ตอนเด็กๆเป็นไงบ้างฮะ
ตอนเด็กๆเหรอที่พ่อมาเหรอก็ยังไม่เจริญขนาดนี้หรอกครับผม แต่เข้าไปข้างในวัดนะจะอลังการอย่างนี้เลย พระปั้นเห็นปุ๊บจะขนลุกเลยแบบโอ้โห ศรัทธาคนเริ่มใส่เยอะมากครับ นี่นะผมด้านทางด้านหน้าวัดนะครับผมนี่ โอ้ยดูดินี่ลูกเนี่ย คนอย่างเยอะ
ป้าเห็นข้างในด้วยมีรู
ใช่มีรูมี เก็บอันนั้น
นี่เก็บอะไรอ่ะ
เก็บพวกงานก่อสร้างเขาแหละลูก นี่มีดอกบัวด้วยเห็นไหม เข้าอุโบสถนะครับผม เราต้องปฏิบัติ ตามเขานะครับผมนี่ นะฮะ เราก็ต้องล้างมือก่อนนะครับผมข้าวปั้นฮะ นี่ครับผม ก่อนเข้าเราต้องล้างมือก่อน ไป ได้เลยครับ ไป นี่ฮะ ไปเอารองเท้าวางจอม ฮะ ไปเลย เอาตรงนี้ดีกว่าจอมไหมไม่ค่อยมี นี่ครับ ที่วางรองเท้า
ทำไมอ่ะ เพราะอะไรอ่ะพ่อ
หนูใส่หน้ากากลูก
เราต้องใส่หน้ากากแล้วลูก
เหลือเวลา10 นาทีนะ
นี่นะครับผม คนมาสักการะเยอะมาก
เหลือเวลา10 นาทีสุดท้ายคณะศรัทธา
เร็วครับบ้านเราต้องมาต่อแถว
ญาติโยมท่านไหนจะร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกัน
นี่ฮะเราต้องมาต่อแถวตรงนี้นะครับผมเข้าอุโบสถ ถือดอกไม้ใช่ไหม เดี๋ยว
คณะศรัทธาคณะญาติโยมท่านไหนจะร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันฝากคณะศรัทธาคณะญาติโยมด้วยนะก่อนจะไปก็จะขาดแคลนร่วมบุญด้วยกัน
นี่ไงจอมนี่ไง
วันนี้เราโยมผู้ใจบุญมาร่วมบุญในการสร้างรั้วกำแพงวัดบูรณะรั้วกำแพงวัดอยู่เหลือเวลา10 นาทีสุดท้าย
โอ้ยจริงๆอ่ะเราอ่ะไม่ต้องถอดก็ได้ไปตรงนู้นอ่ะ
หมดเวลาเมื่อไหร่ขอยุติในการแจกทุกกรณี
เราเข้าอุโบสถก่อน
เข้าในนี้ก่อนก็ได้
นะ
เออ
ตอนนี้ยังพอมีเวลาโยมร่วมบุญ 100 บาทแจก
นี่นะครับผมทางเข้า นี่ดู
ก็ให้อย่างนี้เราจะจัดที่ต้น
เห็นแล้วขนลุก
คณะศรัทธาคณะญาติโยมท่านไหนจะร่วมบุญด้วยกัน
นี่ครับผม เออ
คณะศรัทธาญาติโยมร่วมบุญ100 บาทนะบุญหลวงพ่อก่อนนะ
ครับผม
เหลือเวลาประมาณ9 นาทีสุดท้าย หมดเวลาเมื่อไหร่ขอยุติในการแจกทุกกรณีเลย
นี่นะฮะ
ขอมีน้อยไม่สามารถที่จะแจกได้ทั้งวัน
เราใส่แมสด้วย
เราจะแจกไปยกระดับประมาณ
นี่นะครับผม
โอเค
มีน้อยเปิดเผยก็
เข้ามากราบไหว้หลวงพ่อนะครับด้านในพระวิหาร
ชาวบ้านหันมานี่หน่อยลูก
ท่านใดที่กำลังต่อแถวคัดกรองเข้ามาด้านในนะครับขอพรหลวงพ่อด้านในวิหารขอให้ทุกท่านทำตามกฎระเบียบ
ครับ ครับ ได้ นะคะ หืม อะไรนะ อ๋อไม่เป็นไรไป ครับ ไป
วันนี้เรา ช่อง OhMyPun วันนี้เราก็ขอจบรายงานเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ